สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการหาหนู ด้วยการสั่นตอกนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำแนวทางการผ่าเส้นก้านลาน ภาค2นะครับ เพราะว่าภาคแรกผม ทำให้ดูไปแล้วนะครับ โพสต์อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมมารีรันให้ใหม่ก็คือ การผ่าแนวเนี่ย ก็คือผ่าแนวที่อยู่ใต้ของผิวแข็ง เอาผิวแข็งเนี่ยออกไปก่อน มันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นี่ แล้วเราก็ผ่าเลยครับ ประมาณ2มิล 2 มิลก็ กำลังดีครับ จะไม่หนาเกินไปถ้าสมมติว่าคนไม่มีเครื่องมือทุ่นแรง แล้วก็ฉีกออกจากกันอย่างนี้นะ ฉีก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 ออกไป ฉีกออกจากกันค่อยๆฉีกออกจากกันนะ มันจะมีแนวของเขาเองเห็นปะมันจะออกมาเป็นแนวแล้ว ส่วนที่มันเสียก็คือฉีกออกไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดาย เราเอาส่วนที่ดีที่สุด แล้วก็มากดให้มัน ได้ขนาดตามที่เราต้องการ ก็คือ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่เราต้องการ เราเอา5เราก็ฉีกเผื่อไปเลย มันก็จะได้ตาม ที่เราต้องการแล้ว เป็นเส้นตอกแล้วเห็นปะ เนี่ยมันก็จะใช้งานได้ดูแรงสปริงมันมีแรงสปริงดีมากนะครับสำหรับ ตอกก้านลาน ถ้าใครจะทำเป็นตอกคู่มือก็ ผ่าตามผมได้เลยนะครับผมเนี่ยผมแนะนำจน ผม ทำไปแบบเร็วๆเลยให้ดูแบบเรียวๆด้วยนะฮะขอบคุณมากทุกการรับชมนะครับ